คนหรือ scav ก็ไม่รู้
ตกใจตรงไหนวะไอ้เนี่ย
มีแท้งนอนตัวหนึ่งพี่จิ๊บยิงนะแท้งนอน
ถ้าพี่เบย์จะ
ไอตัวที่นอนตูดโด่งอยู่อะแล้วก็ไอตรงรถปะปอตัวหนึ่ง
ถ้าพี่เบย์อยากได้ของเยอะๆไปเอากระเป๋าผมได้นะ เพราะมันมีหลายตัวมากเลย กระเป๋าผม มันไม่ได้มีสี่ตัวเหรอ
สี่ตัว
ทำไมพี่เก็บมาสองกระบอกอะ
สามก็บอกสองก็บอกที่ที่เหลือไม่เอาไง
เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เจ็ด
คนเดียวเลยดูปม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 
ตัวแรกไม่เจอยิงอัดกำแพงฟ้าไปตายเลยเฮ้ยชื่ออะไรวะไซคอนไทย
จำแฮกแล้ว
C H A I ไทยอ่ะอืม
พอจิ๊บส่องไปเจอตรงแท้งนอนจิ๊บก็ต้องวัดใจเลยอะเลย
จอกไปเลยห้าสี่สาม
เฮ้ย
ซึมเด้าอะมึงอะ
อ๋อว่าใช่พี่ซึมเศร้า
ซึมเมื่อไหร่
มันยิงล่อไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เฮ้ยมันมันจะออกแล้ว
ออกอะไร
เอาไหน
รถ
ออกไปดิ
อ่านเด้อ
อ้าวใช่เหรอ
ผมยังเหลือผมยังเหลือนะ
เออเดี๋ยว
เออไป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 
หมดละ
กูว่ามันไอ้นี่กดรถล่อแน่เลยวะ
อืม
โอ้ย scav โอ้ย scav
ลากลากโคตรโหดเลยคิด กูว่าไม่ทันละไม่ทันหรอก
ไม่ทันหรอก
กูว่ามันกดกดล่อว่ะ
อืม กดล่อ
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
งั้นผมแพ็คแม็กก่อน
ไฟเล็ก
ป้ายเล็กโอเค
แต่เมื่อกี้
อุ้ยหล่นเรียบร้อย
แต่เมื่อกี้ ไฟเล็กใครวะ
โอโอพี่
ไม่รู้อ่ะ
เพื่อนเนี่ย
โออยู่โออยู่โออยู่
อ๋อ
โอนำมาแล้วพี่
จ่าอยู่ไหนแบงค์อยู่ไหน
อยู่กับพี่โอเนี่ย
รถออกไปยังอะ
อยู่หลุมสร้าง
รถออก
อ๋อ
สอง
ยังยังพี่
จิ๊บยังอยู่ข้างในอยู่เลย
ไม่เหลือประมาณห้า น่าเหลือประมาณสิบวิ
แบงค์อยู่ไหนจ๊ะ
พี่เน็ตไปมันจะได้ไม่ออก
อยู่ป้ายสไนเล็กไอ้ป้ายรถเมล์เล็ก
พี่โอถึงหลังเซเว่นแล้วใช่ไหม
ถึงแล้วเข้าชั้นสองชั้นสองมีคนตายคนนึง
ต้องแพ็คแม็กอะไม่ไม่ได้ เล่นกันก่อน
ชั้นสองตรงบันไดอะมีคนตายคนหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
เนินน้ำสามใครเนินน้ำสามใคร
ไอ้จ่ายิงตายปะวะ
เอออาจจะ
ไม่
เนิน
ตอนสาม
ไม่มีไม่มี
โอ
พี่โอเปล่า
ไม่มี
โออยู่ดอมสามชั้นสองพี่
เนินเนินมีเนินมี
ไม่มีไม่มี
เนิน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 ไม่รู้เนินไม่รู้
เนินเนินเดี๋ยวเนินผมเปล่าเนินหลังตอนสามอ่ะ
อ๋อก็กูถามนะ
อ่ะนึกว่ายังอยู่สร้างสามอยู่
ก็เมื่อกี้ผมผมว่ามากับพี่โอ
ใครโดนยิง
ไม่รู้
มันอยู่ข้างในมันยังไม่ออก
แสดงว่าไอ้คนกดรถแบบมันตายรถไม่ออก
เออ
โอโออยู่อยู่ชั้นไหน
ชั้นสองพี่
เฮ้ย
มันจะเข้า
แบงค์กลับ
ชั้น
มาเอาแล้ว
ไหมโอเค
สองบันไดใช่ปะ
ใช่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 ผมแพ็คแม็ก
อ๋อโอเค
มันตายตัวนึง
โอเค พี่ขึ้นมาช่วย
โอตายไม่ทันพี่ มาสองตัว
ผมอยู่เต็นท์นะ
ไป
ไป
อืม
เอาแก๊สเอาได้ปะนอน
เรามีออ
ไม่ใช่เอาเอากันดีกว่าป่ะเรา
แต่จริงๆก็ จริงๆก็จะอีกสักตาหนึ่งอะ พอแล้ว
โอ้ขาดำเลยเสร็จแล้ว
อ๋อมันอยู่ดอมมันอยู่ดอมผมตาย
อ้าว
ฮะผมตาย
ไป
เอาไป
ไป
ออกเลย
ยก
รอบ
ก็ได้พี่
ขโยง
ไหน
ดอมสามพี่มันยิงบอส แม่งนั่งเงียบเลย
ชั้นไหน
ชั้นสองสอง L
เงียบดิไอ้จ้ามันยิงไปอ่ะ
โอ้ หลุดซะละมั้ง
ไอ้จิ๊บหลุด
อ้าวใช่อยู่เหรอ
เอาไงพอจะไปไหม
ไปไปไป
ไปเลยไป
นั่น
โอเค
เลยไม่เป็นไรหรอก
แหละพี่รอนะ
ขอผ่าขาก่อนแล้วกัน
มันอยู่โล่งอ่ะมันอยู่ตรงลานกิจเลย
<laughs> ไอ้มาแล้ว
มันหยุดแล้วโอเคไป
ไม่มาไว
มันค้างอะไรไม่รู้
ไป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 
ไปไปไปแล้วผมตายแล้ว
ทุ่งห้า บี เอส ครับ
นะไอ้แบงค์ วันวันหาแต่เรื่องเห็นปะ
<laughs>
มันอยู่มันอยู่อยู่
อุ้ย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 
มันยิงมันยิงกูมันยิงกู
พี่เป้อยู่ไหนอะ
สองเอ่อชั้นสองเตียงฝั่งขวา
โอเค
เตียงฝั่งขวา
เร็วเร็วรีบมาล้อม
ทำไม
โอ
มันเร็วรีบ
มัน
เค
ทำไมมันปิ้วมาข้างนอกเลยวะ
จ่า จ่าวิ่ง
งั้นโอเข้าหนึ่งนะพี่
ใครก็ได้ไป ไปรถไปรถที
ได้ผมผมอ้อมไปรถให้
เฮียหนึ่งข้างในเต็มเลยคนรู้สึกครับวะ
Scav scav scav
บอสยังไม่ตาย
โอ้ยสัตว์
โย่ใครวะเนี่ยโย่เหรอ
พี่เออ เจ็บอยู่
มันอยู่สองแหละ จ่าอยู่ไหน
อยู่หลังเขาหลังลำฟ้า กำลังจะไปเข้าห้องน้ำชั้นหนึ่ง
จิ๊บอยู่
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวโ
ชั้นหนึ่งกลาง
มันก็หนี
ออยู่ไปมาหนึ่งหนึ่ง L แล้วเดี๋ยวจะโดดข้างหลังพี่
อืมอืม จิบขึ้นสามได้ไหมอะ
เอาจิ๊บอยู่ชั้นชั้นหนึ่งแล้วพี่
ตรงไหนอะ
แต่เดี๋ยวจะไปหนึ่งหนึ่งกลาง
อ๋อฮะ
อือฮะเดี๋ยวจิ๊บขึ้นชั้นสามก็ได้
อันนี้มันเงียบ มันเงียบกิ๊บเลยอะ
อย่างเงี้ยฟังเสียง
เนี่ยใครรู้อะไรอ่ะ
ผมเองผมเอง
อ๋อ
อืม
จ่าแวะรู้เหรอ
เออ ในห้องน้ำ ตอนนี้เพื่อนในบ้านขอตำแหน่งทีมได้ไหม
สองเตียง
หนึ่งกลาง
สองเตียง
พี่อยู่หนึ่ง L ห้องกระโดด
หนึ่งกลาง หนึ่งเอห้องกระโดดโอเคผมอยู่ห้องน้ำชั้นหนึ่ง
โอ้โห กูเคลียร์ไม่พ้นตัวเองเลยสัส
งั้นไปหาคนจิ๊บนะ
เออ
ขึ้นสอง แอล ที ดิ กวนมันหน่อยนะ
ขึ้นสอง L มันอยู่ตรงไหนพี่เดี๋ยวขึ้นประตูหลังอะไรปะ
เออ พี่ว่ามันอยู่พี่ว่ามันอยู่ตรงกลาง
จิ๊บอยู่หนึ่งอ่าจิ๊บอยู่สองบันไดกลางแล้วพี่
อ้าวใช่ระวังนะ
เออตอนนี้ไม่เห็นนะ
เปิดประตูแล้ว
สามปะวะจิ๊บขึ้นชั้นสามกันดีกว่า
ไม่มันมัน มันอยู่สองมันยิงพี่อยู่
อ๋อฮะถ้าอยู่สองก็สอง L แหละมั้ง
ไม่น่า L อ่ะ
เหมือนปืนแป๊บๆๆอยู่ทาง
อุ้ยเน็ตเน็ตเน็ต
L เนี่ยนะ
พี่เนต
เฮ้ยเนตใครมาวะ
พี่เนต
พี่เนตมาหาโอ
โอ้โหเฮียมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มามาอยู่ชั้นสองชั้นสองชั้นสองอยู่
เออวะ พี่อยู่สองเลยพี่เปิดไฟเห็นไหมเห็นโอปะ
พี่เปิดไฟนะอ่ะ
ไม่คิดผมได้ยินเสียงตายจริงนะจากจาก
ไอไอจิ๊บ
อะไรพี่
เสียงไอจิ๊บ
เด็กจิ๊บทำไมหรอ
พี่ล็อกพี่ล็อกไว้พี่ โอจะเน็ตเข้าไป พี่ล็อกก็ได้ปะถ้ามันออกมา
เออล็อกอยู่ล็อกอยู่
นิ่งเลยวะ เขาอยู่ในห้องแหละ
จิ๊บขึ้นกลางมาละ
โอโอโอ พี่ว่า
เออ
พี่ว่ามันอยู่ห้องขวาพี่มือพี่อะซ้ายมือซ้ายมือโออะ เนี่ย
ห้องนี้เหรอ
ห้องเนี้ยห้องประมาณห้องเนี้ยเออขึ้นบันไดกลางมาเลี้ยวขวาเออบันไดกลางมาเลี้ยวขวาห้อง
นี่เหรอ
อ๋อห้องห้องนี้เหรอ
ซ้ายอ่ะ เฮ้ย
ห้องไหน
ขึ้นบันไดกลางมาเลี้ยวขวาแล้วห้อง
ห้องเตียงเหรอ
เออ
ห้องแรก
ซ้าย เออห้องประมาณห้องแรกห้องสองอ่ะไม่ใช่ห้องเตียง
ไม่มี
ใครอยู่ข้างนอก
ไม่มี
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 อ๋อสแกน
โอ้ขอเคลียร์ L ก่อนแล้วกันพี่
เออเคลียร์ไปเลยเคลียร์ไปเลย
เออเหมือน ตรงนั้นมันเขีย
เอาให้หมด
ยู แอล ตายนี่ไง มัน ยูแอล
ใคร
พี่
พี่โอตายเหรอ
ตาย
โอตายโอตาย
Scav ยิงผม สร้างสามมีเสียง
อืม
ทางฝั่งห้องอาหาร
โอเคเห็นคนรู้สึกนะครับ
เสียงคนเสียงคน
อีกคนเนี่ยไป แล้วแล้วมึงอยู่ไหน
อยู่หน้าสร้างสามฝั่งห้องปืน
โอเค
ด้าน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 หน้ายังไม่ได้เข้าไป
อ่าเดี๋ยวพี่เข้าไป
มันอยู่แถวๆบันไดสว่าง
เฮ้ย คนหรือบอสวะ พี่เข้ามาแล้วทำอะไรสว่าง
โอเคผมเข้าทางห้องปืน
โอเค
พี่อยู่ที่เดิมนะ
โอเคพี่ มันยิงใครอะ scav อะ
พี่มั้ง
บันไดหว่างก็ไม่มีเหรอพี่ห้องอาหารเช็คยัง
ไม่มียังยัง scav scav เปล่าเต็มเลย scav
ไม่ห้องอาหารเช็คยัง ผมไม่รู้นะ
ยังยังกูติด scav อยู่เห็นไหม
เออ ก็พี่บอกไม่มีใครผมก็ถามมา
ไม่มี
ห้องห้องบันไดมืดเคลียร์งั้นแสดงว่า scav พี่
ได้ยินเสียงที่หลุมนะหลุม
โอเคพี่
แทงนอน
กำลังกลับไปครับ
scav ป่ะมั้ง ใช่ใช่ scav
ไปโบกี้พี่โอดีกว่า
โอ้ย scav ยิงกู scav scav ที่หลุมยิงกูเดี๋ยวเพิ่มว่า
เยอะนะครับ
แคปเยอะจังวะ
เยอะเยอะ
แคปโคตรเยอะเลย ลานกิจกรรม สามสี่ตัว
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ไม่รู้ใครยิงอะไรพี่
ไม่ไม่ ไม่รู้พี่
ข้างสอง
ตรงไหนพี่
ผม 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 อ๋อ สร้างสอง โอเค ข้างบนนะ
โอ้โหกูเลยหยุดยิงเลยมันมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วข้างบน
วิ่งลงมาข้างล่างแล้วมั้งตรงไหนวะ
ใช่น่าจะใช่
โดดมาข้างล่างแล้วพี่
แบงค์อยู่ตรงไหนโอ้ยโอ้ยโอ้โห scav ยิงกูแขนขาด
ข้างข้างบน ข้างบนมีอีกตัวพี่ มีข้าง มี สอง ตัวพี่
อ๋อ
มึงตายเหรอ
พี่ได้ไม่ได้แป๊บนึง
ผมตาย ผมตาย
โอ้ยเจ็บมากมากแป๊บนึงนะเลียแผลกัน
ผมเดินไปสร้าง สอง พอดีไง
กูเลยหยุดยิงเลยบอกผมผมเนี่ยเออเสียดาย
ตายตรงไหน มึงตายตรงไหนแบงค์ข้างใต้เหรอ
ตาย ต ใช่ ตาย ไอ้ตรงกำแพงฟ้าสร้าง สอง
ต่อแถวห้องน้ำใช่ไหมเข้าไปยัง
โอโออยู่ไหน
ยังยังไม่ได้เข้าพี่ อยู่ข้างบนตัว ข้างล่างตัว
โออยู่ไหน
อืมอยู่ในโบกี้พี่เลียแผลอยู่
เออเออ
ไอ้แก๊ปยิงแขนขาดตัวแดงกล้ำ
ลืมทายา วิ่งไม่ออก เอ่อ
มันอะเสียงปืนมันอะ
เจ็ดเอ็ม
อืม
สี่ศูนย์ นะ
อยู่ตรงประมาณบังเฮาโอ
ต้องเข้าเรื่องเออตัดอยู่พี่แป๊บนึงเดี๋ยวจะเน็ตเข้าไปก่อนก่อนที่จะเข้า
จะเข้าเหรอ
เข้าหล่ะแล้วแต่ได้หมดละรอรอก่อน
มันมีข้างบนตัว
เดี๋ยวลองแง้มๆดูก่อนเสียงวิ่งหน้าสร้างสามเสียงตึ๊บทีนะเมื่อกี้
ไม่มีนะที่อยู่หน้าทางสาม
พี่อยู่
อยู่ที่เดิม
อ๋อพี่อยู่ที่เดิมนะมันตายบ้างไหมไม่ตายเลยเนาะ
ไม่ตาย
ไม่ตาย ไม่ตาย
ลุกแรงด้วย
เดี๋ยวมันน่าจะยิง scav อีกตัวหนึงคอยฟังเสียง
โอ้ย่องอยู่บนแพลตฟอร์ม
อ่าฮะมันอยู่หลุมละ
เหมือนจะมา
โอ
เสียงมันอยู่หน้าโอพี่ตรงหน้ารถไฟ
จะมารู้ศพผมอะหน้ารถไฟอะ
มันเปิดไฟฉายอยู่ข้างบน
บนเหรอ
มันเปิดไฟฉายอยู่ข้างบนพี่
เออเออเออ ข้างบนไม่เห็น
กระโดด
มันน่าจะไปหลุมตัวหนึ่งอ่ะ
อืม กระโดดพี่
ใช่ใช่อยู่ข้างบนข้างบน เห็นละ มันมันเลงโออยู่มันเลงโออยู่อย่าโผล่นะ
อืม โอโผล่มาเต็มตัวแล้วพี่เออโอปากัน
กระเทียมเหรอ
มาไม่ทัน น่าอยู่ด้านนอก ฝั่งห้องห้องน้ำทิพย์
ข้างบนตัว
อืม
ได้ยินเสียงสองตัวปะ
สองตัวพี่
โอวิ่งเหรอ
เออวิ่งวิ่ง โหเล่นกับมันอยู่
วิ่งกลับมาก่อนก็ได้นะ
มันรู้
เห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ข้างบน โผล่มาหน่อยดีว่า วิ่งถอยกลับมาก่อนก็ได้นะโอ
ได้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  อืม
ตั้งสามสแคปร้อง
อืม
ตายหนึ่ง
ใครยิงวะสวย
หลังลงรถตาย
โอเคพี่ โอ้เขาใต้แพลตฟอร์มพี่ สแคป
อะไรอะไรนะ
โอ้เขาใต้แพลตฟอร์มพี่
โอเค
สองสองตัว
พี่ยิงข้างบนไป
โอเคพี่ ข้างล่างตายตัวนึงพี่
ข้างบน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 
โอ๊ยโอ๊ยหืมเปลี่ยนแม็กอยู่เปลี่ยนแม็ก
ข้างบนอีกสอง
เลยเออโอเปลี่ยนแม็กอยู่
ข้างบนสอง
โทษที
เออ ลงรถเลย เล่นที่แคบไว้ก่อนสองคน
อืม ถลุ่มปะวะไม่ก็ work อะ
มาแล้วโอ้
นะ ตายสัตว์ ถึงจะต่อหายใจเลยครับไอสัตว์ มี มีปะ
ฮะ ไม่ได้ยิน
พี่ได้ยินเสียงโอร้องไหม
ได้ยิน
เออเหี้ย
เดี๋ยวไปดูศพมัน เอส อาร์ ยี่สิบห้าโหหล่อเท่โอ้ย
ดูมาดู เพื่อนมันมองอยู่ก็คงแบบของก็หายทีละชิ้นทีละชิ้นเลยสัตว์
<laughs> เพื่อนมึงตัวแห้งแน่ครับ
ปิดประตูอยู่
เห็นแล้ว
เดินเข้ามาไม่เงาเดินมาก้อนเลย
อ่ะ นี่
แบ่งๆกันพี่เอาไปเลย
เอาไปเลยเลยเนี่ย
เดี๋ยวเกาะปืนเหี้ยเกาะเหลือยี่สิบหกเลย
อ่ะยี่สิบห้า
นี่เกาะสะอาดครับ พี่เบียร์เอาหมวกไป ไหนวะ พี่เอาหมวกหมวกไป เอาหมวกโยนเข้ายานเลยพี่ รวมลูกกันนะ โอ๊ยข้างหลังโอ๊ย
คน มันตายมันตายโอตายปะ
โอ้เกือบตาย
เพื่อนมัน
โอ้โหไอ้สัตว์ พี่เบย์อยู่ไหนเนี่ย
มันย่องมาไอ้เหี้ยกูอยู่ใต้ท้อง
โอ้คิดว่าพี่เบย์เปิดประตู
กูอยู่ใต้ท้องกูรูข้างหลังไง
เฮ้ยพี่เอาตัดก่อน
มาตัดใต้ท้องเด็
ตัด หมกเกาะตัวเอง ยิงให้เกาะสูตรเหลือสิบแปดอีกแล้ว ฮ่านี่ โอ้ยสแคปพี่ยิงให้หน่อยพี่สแคปโอ้ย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  สัตว์จะยิงหัวกูแล้ว
มาอีก หลังลงรถ
อ่า สแคปพี่ ตัดนะ ตัดอีกทีนะ
อืม มันเปิดมามันมัน มันเล็งมึงเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยดูยามาข้างหน้า
เฮ้ยหน้าลงรถ
ตัด สแคป
บอกบอกให้มาตัดในใต้ท้องโอ้
นี่ไงตัดอยู่ข้างใต้นี่ไง
เอาเหรอ กูว่าแล้วกูคิดอยู่ในใจนะว่ามันไม่น่าจะมาแค่สองตัว
ร้อยเอาละ
โอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ย
มาจังวะ
เจ็บเลย
พี่ดึงเลย
เดี๋ยวลูก หน้าลงรถหน้าลงรถ
มาอีกมั้ย อืม ออกไปแล้ว
กูว่ามันเนอะมันไม่น่าจะมาตัวเดียวไอ้เหี้ยตีเนี้ย
อืม
จำได้
ไป
มาแล้ว
ถึง
พวกมันพวกมันพวกมัน
เออโอ้ยเล็งอยู่พี่
ที่เดียวกัน มันเล่นแยกกันนะ
เออ โอ้เนตไปข้างนอก มันเจ็บอ่ะ มันต้องซ้อม
หลังกระดาษเผลอๆมาอีก ใช่
หลังลาดเหรอ
มึงดูหน้าไว้ หน้ากระดาษหน้ากระดาษ
ต้องมีคนไม่ได้ออกอ่ะ
เนตมาพี่
หน้ากระดาษ
เออเล็งอยู่
เอียงซ้ายยิงได้ป่ะพี่
ใช่
เออแหลมอยู่
ขี่เนตมาทางซ้ายพี่ทางขวาพี่
ฮะ
มันเนตมา
เออเออมัน
มันเนตมา
มันอยู่ขวามันมาข้างกระดาษแล้ว
เออ
โอต้องโอต้องเปลี่ยนจุดแล้ว
อ่าไม่เป็นไรจุดนี้ได้อยู่พี่ ไป
โอดูหลังไว้
โอ้โหสัตว์
บอกแล้วว่าต้องเปลี่ยนจุดโอ
<laughs>
<laughs>
มันไม่มีจุดนี้เล่นแล้ว
ต้องเปลี่ยนจุดอ่ะ ไม่เป็นไร
เก้าเก้า อ๋อไม่ใช่ที่นี่อะไรเนี่ย
เก้าเก้าเหรอ ไปปิดประตูก่อนพี่ มาลุ้นกันต่อ โอ้ มีอีกแน่เลยพี่มาอย่างเงี้ย
อืม
เช็คชื่อก่อน
เลเวลเก้า
ตัวข้างบนนี่
คือไม่ใช่ไม่ใช่เวลเก้าชื่อเป็นชื่อยาวๆอะ
เอา
นี่แหละ
เดี๋ยว
แต่เวลไล่เรียกกันนะอาจจะตีเดียวกันก็ได้
อืม
เอาเว้ยอะไรอ่ะ
ทำ